จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วล่ะค่ะสำหรับงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Thailand Health and Beauty Award 2023 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย และอีกหนึ่งนักธุรกิจสาวที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ ได้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้คือโค้ชใหม่มนัญญา CEO MANANYA Wellness โค้ชที่จะทำให้คุณสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ให้ทั้งขายดีและเป็นซูเปอร์สตาร์แบรนด์ที่สร้างมาจากองค์ความรู้จากการทำออนไลน์ เข้ารับรางวัลในสาขา Rising Star Business ที่เรียกได้ว่าโค้ชใหม่มนัญญา เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาย ๆ แบรนด์ จนได้รับเสนอชื่อเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจติดตามสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage โค้ชใหม่มนัญญา หรือเพจของแบรนด์ MANANYA Wellness เพจหลักบริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชใหม่มนัญญาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ MANANYA Wellness ค่ะ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากนะคะ ก็ดูอายุน้อยร้อยล้านมาตั้งแต่ยังเด็กๆ แล้วก็คิดว่าเราก็อยากเป็นอายุน้อยร้อยล้านบ้าง ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ก็จะเดินทางมาถึงวันที่ยืนอยู่หน้าพี่ๆสื่อตรงนี้ ยืนอยู่ที่อายุน้อยร้อยล้านแบบนี้อย่างเป็นเกียรติมากๆค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ก็ ทำเกี่ยวกับอาหารเสริม แต่ตัวเราเองเนี่ยเป็นโค้ชที่สอนเรื่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาทำให้มีลูกศิษย์เยอะแยะมาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมในแบรนด์เรา เราก็เลยเปิดรับเริ่มต้นจากลูกศิษย์ค่ะ ก็เลยกลายเป็นแบรนด์เล็กๆ แบรนด์หนึ่งที่เริ่มต้นด้วยการสร้างตัวตนแบบออร์แกนิก แล้วก็เริ่มสร้างฐานแฟนจากลูกศิษย์ที่มาเรียนสร้างตัวตนค่ะ ปีหน้าค่ะต้องบอกว่าด้วยความที่เป็นโค้ชเรื่องสร้างตัวตนเนาะเราก็มองเห็นว่าหลังจากเนี้ยหลายคนก็จะไปโฟกัสเรื่องยิง ad มากขึ้น หรือว่าไลฟ์มากขึ้น หรือว่า advance ขั้นตอน advance แต่อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาที่ สินค้ามันมีหลายแบรนด์ สินค้ามีทุกแบรนด์บอกว่าดีหมดเลย แต่สุดท้ายเนี่ยลูกค้าจะเลือกซื้อกับคนที่เขาเชื่อ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นว่าตัวเราเองมีจุดแข็งจุดเด่นอะไรไม่เราตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าแบรนด์เลย เราไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลย เพราะฉะนั้นปีหน้าเราจะมองภาพให้ตัวแทนทุกคนเขาสามารถสร้างฐานแฟนของเขาได้ และเขาสามารถขยายตลาดของเขาได้เองค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็มีหลายแบรนด์เข้ามาส่วนตัวเองเนี่ยด้วยความที่เป็นโค้ชสอนเรื่องการตลาด เราไม่ได้เน้นสร้างเฉพาะแบรนด์ของเรา แต่เราเปิดรับในหลาย ๆ แบรนด์ ตอนนี้มีหลายแบรนด์หน้าใหม่น้องใหม่ที่กำลังเริ่มต้นเข้ามา แล้วก็หลายคนหลงทางหลายคนไปต่อไม่ถูกเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ทำให้ดูว่าแม้ว่าเราจะไม่ใช่แบรนด์ที่เป็นที่รู้จักระดับประเทศ แต่เราสามารถเติบโตได้ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจโค้ชใหม่ มนัญญาค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเพจแบรนด์ก็คือ MANANYA WELLNESS ค่ะ